ตอนนี้เราจะเดินไปที่อุโบสถกลางทะเลนะครับ ที่วัดเกาะพะยาม ตำบลเกาะพะยามอำเภอเมือง จังหวัดระนอง ตอนนี้ลมแรงมาก เป็นช่วงเวลาเย็นลมแรงครับ จุดนี้ จากฝั่ง ไปก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ แรง คลื่น ถ้าลมพัดรุนแรงอย่างนี้ ก็จะ น้ำจะขุ่น น้ำใกล้ชายฝั่งจะขุ่น ถ้าเป็นช่วงตอนเย็นน้ำลด แต่ว่าไกลๆนั่นน้ำจะใสนะครับ นี่เป็นอุโบสถนะครับ อุโบสถกลางทะเลนะครับ ตรงโน้นจะเป็น อนุสาวรีย์ กรมหลวงชุมพรนะครับ เดี๋ยวดูอุโบสถตรงนี้ช่วงนี้เขาปิดแล้วนะครับกลางวัน ก็จะเปิดอยู่ เป็นท่าเรืออยู่ฝั่งนู้นนะครับท่าเรือท่องเที่ยว มีไฟ สว่าง เดี๋ยวเราเดินไปรอบหนึ่งนะครับ เดินวนรอบหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูที่ อนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรสักหน่อยนะครับ เป็นอนุสาวรีย์นะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆ ตรงนี้จะเป็นพระ เป็นอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพร ลงไปมา เดินมาจากฝั่งใช้เวลาประมาณ ห้านาทีครับไป ไปมา